สวัสดีค่ะ เรามาดูกล่องนะคะ มาจากประเทศอะไรคะพี่ อันนี้ก็คือของขวัญวันเกิดนะคะ ของแม่ผู้ใหญ่เองัค่ะ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับกำลังแกะกล่อง
จากคุณถนอมพงศ์นะคะ จากคุณ
มาจาก มาจากสหรัฐ
ค่ะ จากคุณแม่นะคะ ถนอมพงศ์นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะวันเกิด คล้ายกับแม่ผู้ใหญ่เลยนะคะ เกิดแปดพฤษภาเหมือนกันค่ะ คุณแม่ก็เลยมอบนะคะ ของขวัญมาให้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรค่ะ มาเซอร์ไพรส์กันเลยจ้ะ แม่ผู้ใหญ่ไปช่วยพี่ผู้ใหญ่ก่อนเด้อ เพราะคนติดแน่นแท้เนาะ
อืมขาด
โอ้ แน่นจริงๆเลยค่ะ ไม่ค่อยตัด มันไม่ขายข้าวบอก ของดีทั้งนั้นเนาะให้มากัดเลย
เอาอันนี้ก็ได้เอาไปขึ้น
อืม มาจากประเทศ <laughs> จากประเทศนอกนะคะ ของมันดีไปหมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่ไอไอเทปกาวเขานะคะ มันจะเหนียวมากเลยนะคะ ได้หรือยังคะพี่ ไม่ได้หรอกเราตัดให้ขาดเลย อืมได้ได้ถ้าอย่างนั้นนะ
เอาหลอกคอ
นี่พี่จะเอามาแบบนี้ก็ได้ เอาเถอะ
มันเหนียวต้อง
ไม่ได้ถ้าไม่เอาขอบก็เอาผ่ากลางเลย
ถ้าตั้งให้เหนียว ยกขึ้น
มัน
เช็คเบิ่งซื้อก่อนว่า
พี่ซื้อผลได้ อ๋อ สุดยอดนะคะ <laughs> ขนาดอะไรก็ดีหมดนะคะ เทปกาวเขาก็ยังดีมากเลยค่ะ มันจะเหนียวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แอนแอนอะไรนี่ค่ะ อันนี้โอ้ ตั้นกระแทกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อ้าว เม็ดใหญ่จังเลยเนาะค่ะ อ๋อ จะอยู่ข้างในนะคะท่านบอก โอ้โห หนักมากเลยค่ะ อ๋อ สวยมากเลยค่ะ อ่ะ ทำยังไงคะ คุณพี่ สายยาวมากเลยนะคะ
ใช้ยากกับเพียงเข้า
อะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวหนักมากเลยนะคะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวจะมีสิ่งของอยู่ข้างในด้วยค่ะ สวยมากนะคะกระเป๋าสุดยอดงามงามงามค่ะบ้านในผู้ใหญ่เขาเอื้นว่างามค่ะ อืมจะมีอยู่กี่ตัวคะ อ้าวของผู้ใดนี่ ว้าว พ่อผู้ใหญ่ใส่เลยนะคะ
เสื้อครับเสื้อ เสื้อของพ่อผู้ใหญ่
โอ้มีสองตัวนะคะมีแต่ของแบบแบรนด์ทั้งนั้นนะคะพ่อ อ๋อใส่กระสิเท่หลายนะคะ
บ่ต้องเอาออกแล้วกระดุม
ค่ะ
ใส่ลองเลยเนาะ
ใส่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็จะสะพายกระเป๋านะคะ เขาเรียกยี่ห้ออะไรคะนี่
จะให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เดี๋ยวให้เอฟซี
เวลาไลฟ์สดเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูเวลาไลฟ์สดนะคะตอนนี้ทำคลิปอยู่ค่ะ สะถือยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นแบบนี้บอกพี่
อืม
อืม งามงามค่ะสวยมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ั บคุณ
ถนอมพงษ์นะคะสเตสเตซี่นะคะ คุณแม่ถนอมพงษ์สเตซี่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ลองเลยนะครับคุณแม่ลองเลยนะครับ
ลองเลยค่ะลองเลยพี่ก็ติดกระดุมนะคะ สวยมากเลยนะคะ สองเลยนะ ค่ะ
ยกยกขึ้นกระเป๋าอืม
นี่ค่ะ
เออนั่นแหละ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ถนอมพงษ์ค่ะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเลยนะคะคุณแม่ถนอมพงษ์ไอ้แม่ผู้ใหญ่ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่กรุณาค่ะเพราะว่ากระเป๋าใบนี้สวยมากค่ะน่าจะราคาเป็นหมื่นเลยนะคะหนูว่า แต่ยังไม่รู้จักยี่ห้อนะคะ <laughs> ไอ้พ่อผู้ใหญ่เข้ามาส่งใกล้ๆเลยค่ะว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยว <laughs> เอฟ ซี คงจะรู้นะคะแต่แม่ผู้ใหญ่อ่านไม่ได้ค่ะ นะคะ สวยมากเลยค่ะส่วนมาดูของคุณพ่อนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อขอบพระคุณคุณแม่เลย
ลองแล้วนะครับคุณแม่ครับขอบคุณคร้ับ
โอ ล่อหลายค่ะล่อหลาย
ได้เสื้อสองตัวครับ จากคุณแม่ ถนอมพงศ์นะครับขอบคุณครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
บินข้ามทวีปมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แกส่งมานานแล้วครับ แกจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของแม่ผู้ใหญ่นะครับก็ตรงพอดีนะครับพรุ่งนี้ก็
ค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับนี่ก็ สามทุ่มกว่าแล้วเนาะ
แล้วแล้วคุณพ่อผู้ใหญ่เห็นแม่ผู้ใหญ่ส่องอะไรคะแต่ละวัน
ฮะ
ส่องหาอะไรแต่ละวัน
<laughs> ส่องกล่องบ่
ค่ะก็ส่องแต่
<laughs> คอยรอคอย
รอคอยรถไปรษณีย์ใช่ไหมคะเห็นเพื่อนมาแล้ว วันไหนนะของเราจะมาถึงสักทีเพราะว่าคุณแม่เพื่อนก็บอกไว้แล้วนะคะว่า
คุณแม่กำหนดไว้แล้วว่าให้มาตรงกับวันที่แปดพอดีเลย
จ้า เพราะว่าคุณแม่ก็กำหนดไว้อยากจะให้พวกเราได้นะคะวันที่แปดพอดีก็ถึงวันที่เจ็ดนะคะและได้รับแล้วค่ะ
ตอนเย็น ตอนเย็นพอดีเลย
ได้รับตอนเย็นไอ้เมื่อหัวค่ำนะคะก็ขอบคุณคุณแม่ถนอมพงษ์มากนะคัะ
ขอบคุณมากๆนะคร บให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับ ที่จริงก็ให้อยาก กลับมาเยี่ยมพวกเรานะครับหลังจากโรคระบาดหายนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ เอาหนังเอาเนาะมาเลย
อืม
อีกนาทีนึง นี่ค่ะทำมาหาสีอ้วน สีก็สวยมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหนูก็จะ ใช้นะคะเดี๋ยวจะพายไปไหนก็จะสะพายไปด้วยนะคะเพราะว่า ได้รับแล้วค่ะ
ได้รับแล้วนะคร
กระเป๋าสวยมากัเลยค่ะ
บ
ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ถนอมพงษ์ค่ะ
คืนนี้จะว่าไปจ่ายตลาดไหมครับเนี่ย
โอ้จะไปค่ะเดี๋ยวจะสะพายไปจ่ายตลาดด้วยเลย
โอ้บยันโจรเขาตีอะบ่
ไม่หรอกค่ะเพราะว่า
เขาไม่ดูเลยเนาะ
<laughs> เราดีใจมากสงสัยจะเอาเข้าไปนอนกอดทั้งคืนก็ได้นะคะคุณพี่ มันได้กอดคุณแม่เลยไงคะนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่ถนอมพงษ์นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะจากใจเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ